ข่าวสั้นกันนทอประจำวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผม คลิปนี้จะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของเส้นทางการเดินของนักเตะจาก Academy ของ Arsenal นะครับผมเดลิบอกว่าวิเคราะห์ว่าปัจจุบันเนี่ย Arsenal เองเป็นทีมที่สถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็นทีมลุ้นแชมป์ premierleague อังกฤษนะครับดังนั้นสิ่งที่ Arsenal ยังคงทำไม่ได้ก็คือการคว้าแชมป์ก็เลยมีความกดดันแล้วก็ความเครียดพอสมควรเหมือนกันนะครับในการที่จะต้องพัฒนาศักยภาพของนักเตะที่มีดึงนักเตะเข้ามาหรือแม้แต่ตัวของดาวรุ่งนั้นต้องเก่งแล้วก็ทัดเทียมกันได้ครับคุณจึงจะเห็นว่ามีสองนักเตะดาวรุ่งของอาร์เซนอลสองคนที่โผล่ขึ้นมาก็คือคนแรกอีธานวานารีนะครับคนที่สองก็คือมาลส์ลูอิสสเกลลี่ซึ่งทั้งสองคนก็ถือว่าเติบโตได้อย่างรวดเร็วเพราะว่าเพิ่งจะมาลงสนามในช่วง pre-season ให้เห็นเป็นตัวเป็นๆก่อนที่ฤดูกาลนี้จะทะลุขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่เจ้ามาลส์ก็ไปยึดแบ็กซ้ายได้ในระยะหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็มีโอกาสจะขึ้นไปติดทีมชาติอังกฤษมากๆครับเพราะว่าฝั่งของโทมัสทูเคิลเองเข้ามาชมเกมของอาร์เซนอลบ่อยครั้งแล้วก็มีความประทับใจกันเป็นอย่างมากนะครับส่วนอีธานวาเนรีนะครับก็ลงสนามให้กับอาร์เซนอลและเช่นเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากับการเจอกับสโมสรจิโรนาในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยนะครับเขาก็ทำหนึ่งประตูแล้วก็ได้รับรางวัลเป็น Man of the Match ด้วยนะครับแล้วก็ในเกม premierleague อังกฤษก็ทำประตูไปเรียบร้อยอีกเหมือนกันนะครับซึ่งในภาพรวมครับเดลิเมลก็วิเคราะห์อยู่แล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยสองในเรื่องของอาร์เซนอลกับการเติบโตขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่นั้นเจ้ามาลส์ลุยส์สเกลลี่เนี่ยดูจะได้พูดถึงว่ามีโอกาสที่จะเติบโตได้เร็วมากกว่าเพราะว่าตำแหน่งของแบ็กซ้ายอาร์เซนอลเนี่ยเป็นปัญหากันมาเรื้อรังครับส่วนอีธานวันเดอรี่เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าตำแหน่งตัวรุกของอาร์เซนอลนั้นค่อนข้างเต็มแต่ว่าหลังจากที่อาร์เซนอลประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับเจ้าหนูอีธานวันเดอรี่ก็เลยได้ลงเล่นเป็นตัวจริงแล้วก็สามารถทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยวานเดอรี่อายุเพียงแค่สิบเจ็ดปีนะครับแต่ทรงวิธีการเล่นของเขานั้นดูเหมือนเด็กประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เข้าไปแล้วครับในรายของเจ้ามาลส์ลุยส์เกลลี่ก็ผลงานโดยตรงก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับแล้วก็กินใจแฟนบอลอาร์เซนอลได้เป็นอย่างมากกันด้วยครับทีนี้อาร์เซนอลเพิ่งจะสูญเสียนักเตะกองหลังที่มีชื่อว่าไอเดนเฮเวนครับนักเตะคนนี้ถือว่าเป็นดาวรุ่งที่จะจับตามองของในอะคาเดมี่อีกเช่นกันนะครับเขาก็ไปซ้อม pre-season กับอาร์เซนอลที่อเมริกาแล้วลงเล่นเกมที่เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในเกมเกมนั้นอาจจะเป็นการประกบฮอยลุนกองหน้าของแมนยูพลาดครับแต่ว่าปฏิกิริยาหลังจากนั้นครับกลายเป็นแบบว่าไม่มีความตื่นไม่มีความลนลานไม่มีความตกใจอะไรกลายเป็นนิ่งจนได้รับความชื่นชมจากมิเกล อาร์เตต้าว่าเขามีการปรับตัวได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็แฟนบอลอาร์เซนอลคนก็จับตามองเขาว่าเขาน่าจะเติบโตขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ในระยะเวลาอันไม่ไกลต่อจากนี้นะครับแต่สุดท้ายครับตั้งแต่นั้นมาเนี่ยเขาก็ดูเงียบหายไปเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยปกติมิเกลต้าจะชอบให้นักเตะดาวรุ่งนะครับได้มาเป็นตัวสำรองเพื่อที่จะมาสัมผัสเกมข้างสนามเพื่อจะปรับตัวกับวิธีการที่จะได้รู้ว่าเมื่อขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ยังต้องเจออะไรกันบ้างนะครับแต่ว่าในรายของอเดนเฮเวนนั้นแทบจะไม่ปรากฏตัวกันเลยจุดนี้เขาก็มีการวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเส้นทางในการเติบโตของนักเตะของอาร์เซนอลนั้นเป็นอะไรที่ไม่ง่ายครับเพราะถ้าหากว่าคุณจะหลุดขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ได้นั้นคุณต้องเก่งต้องเจ๋งจริงๆเหมือนเจ้ามาลส์ลุยส์เกลลี่แล้วก็เหมือนกับ อีธานวานเนรี่นั่นเองนะครับซึ่งในฝั่งของอเดนเฮเวนเนี่ยถือว่าเป็นนักเตะดาวรุ่งที่ได้รับการจับตามองในระดับหนึ่งครับแต่ในช่วงของการพัฒนาการที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นแล้วก็ สามารถที่จะขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ได้นะครับประกอบกับเรื่องของแนวรับของอาร์เซนอลนะครับทั้งกาเบรียลมากัลเยสทางวิลเลียมสติบาเองก็ยังคงมีความแข็งแกร่งกันอยู่แล้วพอไปดูที่รายชื่อตัวสำรองปรากฏว่าแม้แต่ยากุบคิมิออก็ยังไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่นั่นโอกาสในการจะเติบโตของนักเตะดาวรุ่งในตำแหน่งอื่นนั้นก็คงจะเป็นเรื่องที่ยากเช่นกันนะครับซึ่งจุดนี้ก็ทางฝั่งของเดลิเมลก็วิเคราะห์ว่าอนาคตต่อไปเนี่ยอาจจะได้เห็นนักเตะดาวรุ่งของอาร์เซนอลอีกหลายคนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาย้ายออกจากสโมสรครับเพราะว่าอาร์เซนอลนั้นคงจะต้องคัดเลือกหรือว่าเฟ้นเอานักเตะที่มีความสามารถจริงๆขึ้นมาสู่ทีมนะครับผมซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจมันจะเป็นทั้งเรื่องของดาวรุ่งแล้วก็ตัวของสโมสรครับเพราะว่าถ้าคุณอยากที่จะประสบความสำเร็จคุณก็ต้องมีนักเตะฝีเท้าดีซึ่งก็รวมไปถึงกับนักเตะสิบเอ็ดตัวจริงที่จะต้องพัฒนาตัวเองขึ้นมาแล้วแล้วก็ดึงจากสโมสรเข้ามาและรวมไปถึงกับการพัฒนานักเตะดาวรุ่งซึ่งอาจต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งครับผมซึ่งหากว่าใครนั้นทนไม่ไหวก็อาจจะต้องย้ายออกไปเหมือนกับตัวของไอเดนเฮเวนนั่นเองครับ